ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะมาพูดถึงนะครับแอปพลิเคชัน Chrome ตัวนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ใช้งานแอปพลิเคชัน Chrome เป็นประจำนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบท่องเว็บเป็นประจำนะครับ สำหรับแอปพลิเคชัน Chrome ตัวนี้นะครับเมื่อไหร่ที่มีการเข้าใช้งานเมื่อไหร่ที่มีการท่องเว็บต่างๆนะครับมันจะเก็บรวบรวมนะครับไฟล์ cache ไว้ใน มือถือของเรานั่นเองนะครับไฟล์ cache คืออะไรนะครับไฟล์ cache คือไฟล์หน่วยความจำนะครับที่เราเคยไปที่ไหนบ้างท่องเว็บไหนบ้างเข้าใช้งานอะไรบ้างดาวน์โหลดอะไรบ้างดูอะไรบ้าง ทุกอย่างนะครับที่เราเข้าผ่านแอปพลิเคชัน Chrome ตัวนี้นะครับมันจะเก็บไว้ทั้งหมดนะครับ ถ้านะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่เคยลบนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นายช่างจนจะพามาลบนะครับลบยังไงนะครับอันดับแรกเรากดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ของเรานะครับกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Chrome ของเรานะครับ แล้วให้เพื่อนๆนะครับไปกดที่จุดสามจุดมุมบนขวานะครับไปกดที่จุดสามจุดมุมบนขวาแล้วหาคำว่าการตั้งค่านะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับหา หาคำว่านะครับการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับหาคำว่าการตั้งค่าเว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์นะครับแล้วเพื่อนๆมาตรงนี้ คำว่าข้อมูลที่จัดเก็บข้อมูลที่จัดเก็บนะครับ ข้อมูลที่จะเก็บของ Google Chrome ตัวนี้นะครับมันจะเก็บข้อมูลไว้ตรงนี้นะครับ เรากดเข้าไปนะครับ เห็นไหมนะครับ มันจะขึ้นว่าเราเคยท่องเว็บไหนบ้างไปที่ไหนบ้าง นะครับ นี่นะครับ ยิ่งใช้งานเยอะๆนะครับมันจะเก็บไว้เยอะมาก นะครับ แล้วเราจะ ลบยังไงนะครับการลบไฟล์ขยะพวกนี้มี สองวิธีนะครับสองวิธีเลยนะครับวิธีแรกถ้าใครที่คิดว่าการเข้าหน้าเว็บพวกนี้ไม่สำคัญ นะครับไม่มีเว็บไหนสำคัญเลย ให้เพื่อนๆกดล้างข้อมูลทั้งหมดที่ด้านล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆคิดว่าการเข้าเว็บไซต์บางเว็บเราอยากจะเก็บไว้อยู่ นะครับเราอยากจะเก็บข้อมูลไว้อยู่นะครับข้อมูลนะครับเก็บไว้เพื่ออะไรนะครับเมื่อไหร่ที่มีการเข้าใช้งานเว็บนั้นนะครับ Google Chrome นะครับ จะรวบรวมข้อมูลที่เราเคย ล็อกอินหรือเราเคย สมัครหรือเชื่อมต่ออะไรไว้ในเว็บนั้นมาให้เรานะครับ แต่ถ้าเราลบไปนะครับ ก็คือเราต้องเริ่มใหม่กับเว็บนั้นเลยนะครับ มันจะไม่เก็บประวัตินั่นเองนะครับ ถ้าอยากลบบางเว็บนะครับ ให้กดค้างไว้ที่บางเว็บนะครับ ไหนจนจะกดปุ๊บ แล้วให้กดลบตัวนี้ นะครับ มันก็จะลบแค่เว็บที่เราอยากจะลบนะครับ ที่เราอยากจะลบ นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสไม่มีอะไร นะครับ ก็กดล้างข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็กดคำว่าล้างตัวนี้ ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะหายไปหมดเลยนะครับ ถ้าใครที่อยากล้างทั้งหมดก็ได้นะครับ อยากล้างเป็นบางเว็บก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆไหนที่ใช้งาน Google Chrome เป็นประจำหรือบ่อย บางคนอาจจะไม่บ่อยแต่ไม่เคยล้างเลยนะครับ ตั้งแต่ซื้อเครื่องมาไม่เคยล้างเลย ลองเข้ามาล้างแบบนี้ดูนะครับ เผื่อว่านะครับไฟล์ขยะเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ จะช่วยให้มือถือของเรานะครับ กลับมาใช้งานและเร็ว เช่นเดิมนะครับ ก็คือว่าไฟล์ขยะไม่ไปรบกวนแรมของเรานั่นเองนะครับ จะทำให้การประมวลผลของมือถือเรามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้มือถือของเรานะครับ ไม่ ช้านะครับ ไม่ช้าลงไปนั่นเองนะครับ ก็คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ และชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมไปล้าง Google Chrome นะครับ